สวัสดีครับคุณนรการคุณพิภูแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ
เสียงชัดเจนดีนะคะก่อนอื่นขอถามคำถามแรกนะคะถามความรู้สึกหน่อยนะคะกับหมวกใบใหม่ในฐานะหัวหน้าพรรคกับ3วันที่ผ่านมาเพราะว่าขึ้นมาทำหน้าที่ปุ๊บลงพื้นที่ทำงานเลย3วันที่ผ่านมาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างความมั่นใจความฮึกเหิมหรือว่า feedback ที่กลับมาเป็นยังไงคะคุณเท้งคะ
ก็สองภารกิจแรกที่ได้ทำหน้าที่ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนจริงๆก็จะเป็นในเรื่องของการลงพื้นที่หาเสียงนะครับให้กับคุณชัยรัตน์ที่จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือไปที่ชลบุรีนะครับเมื่อวานก็คือไปจัดกิจกรรมชื่องานก้าวแคมป์นะครับเพื่อพยายามที่จะหาอาสาสมัครเข้ามาร่วมเดินทางกับพวกเราไปด้วยกันต่อนะครับก็2วันที่ผ่านมาก็ถือว่าทำให้ผมรู้สึกมีพลังมากขึ้นนะครับจากเดิมตอนแรกๆเนี่ยตอนที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวแรกๆแต่รู้สึกว่ากดดันแต่ว่ากดดันในเชิงบวกที่เรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองขึ้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้พอได้รับกำลังจิตกำลังใจมันทำให้ตัวผมเองมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเยอะเพราะว่าเราไม่ได้เดินอยู่คนเดียวยังไงก็มีผู้สนับสนุนอยู่ข้างหลังเราที่พร้อมช่วยเหลือเราทุกอย่างอยู่ครับ
ครับแล้วถ้าย้อนกลับไปในบรรยากาศการประชุมนะครับตอนที่เขามีการเสนอชื่อที่คุณหมายเสนอชื่อคุณเท้งขึ้นมาและตอนนั้นเราก็พอรู้แล้วล่ะว่าเราจะต้องเป็นคนต่อไปที่ต้องรับไม้ต่อนะครับทั้งจากคุณธนาธรทั้งจากคุณพิธาเองโดยส่วนตัวณตอนนั้นรู้สึกยังไงเพราะว่าความคาดหวังมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะรอบที่แล้วก็14ล้านเสียงครั้งต่อไปหลายคนก็มองว่าเสียงอาจจะเพิ่มมากขึ้นอีกก็เป็นไปได้แน่นอนว่าความกดดันความคาดหวังมันสูงขึ้นเรื่อยๆณตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
ครับก็ระหว่างบรรยากาศในที่ประชุมวันนี้ต้องนำเรียนตามตรงนะครับว่าคล้ายๆกับเวลาเราโหวตในสภาจริงๆมันจะมีการหารืออะไรกันนอกรอบก่อนเข้าห้องประชุมอยู่แล้วคล้ายๆกลไกของวิปนะครับทีนี้เนี่ยถาม
ค่ะ
ตัวมาล่วง หน้าบ้างแต่ว่าไม่ได้นานนะครับผมคิดว่าไม่น่าเกิน1สัปดาห์ก่อนเข้าห้องประชุมแน่นอนก็ตามข่าวที่ปรากฏบนหน้าสื่อนะครับเพราะนั้นเนี่ยถามว่าณวันในห้องประชุมได้รู้ตัวจริงๆจากผลการเลือกของเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยณตอนนั้นก็ถามว่ารู้สึกตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ ยังคิดว่าไม่ได้รู้สึกกดดันมากกว่าตอนที่เริ่มมีข่าวว่ามีการยุบพรรคขึ้นมานะฮะแล้วก็จังหวะรอยต่อตอนนั้นเนี่ยมันก็เริ่มรู้สึกกดดันแล้วว่าตกลงเนี่ยใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรคหน้าเราหรือเปล่าหรือว่าใครนะฮะแต่ว่าพอจังหวะมันเริ่มเดินไปเรื่อยๆนะครับพอมันถึงจังหวะที่เข้าถึงวันที่มีการประชุมใหญ่เนี่ยก็คิดว่าเนี่ยเริ่มมีความมั่นใจระดับหนึ่งแล้วครับ
ค่ะคุณเท้งคะอันนี้ก็ย้อนไปแบบว่าอาจจะพอทราบคร่าวๆล่วงหน้าสัก1สัปดาห์ถูกไหมคะแต่ว่ามติจริงๆอย่างเป็นทางการก็คือวันศุกร์นี่แหละทีนี้เนี่ยขอถามนิดนึงว่าคืออยากให้คนได้รู้จักคุณเท้งมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะเป็นคำถามที่อาจจะเร็วไปสักนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค3วัน พอจะบอกได้ไหมคะว่าอะไรเป็นสิ่งที่ตัวคุณเท้งเนี่ยทำได้ดีอะไรที่เป็นจุดเด่นของตัวคุณเท้งเองแล้วก็มีเรื่องไหนที่อยากจะพัฒนาต่อในฐานะที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคอะค่ะ
ผมคิดว่า ถ้าในตัวผมเองจุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือเรื่องที่จุดประสงค์ที่เราเข้ามาทำงานการเมืองเพราะอะไรนะครับแล้วก็ช่วงจังหวะรอยต่อทางการเมืองณตอนนี้ ผมคิดว่าบริบททางการเมืองไทยที่สำคัญคือเราต้องการเข้ามาเปลี่ยนระบบการเมืองให้เป็นระบบที่ปกติแบบที่ระบอบประชาธิปไตยในหลายๆประเทศในสากลโลกเขาเป็นกันนะครับไม่ได้ว่ามีกลไกอะไรที่ไม่ได้มาจากประชาชนและสามารถมาทุบทำลายพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกจากประชาชนที่ชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งได้นะครับผมคิดว่าเนี่ยอันนี้คือโจทย์ใหญ่เพราะฉะนั้นณตอนนี้ถามว่าที่จะขึ้นมาถือธงในแกนนำพรรคเนี่ยถ้าพูดถึงตัวผมคุณสมบัติในข้อนี้ผมคิดว่าผมมีเกินร้อยนะครับเพราะว่าร่วมเดินทางตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่มานะครับและตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในฐานะสสเขตเพราะตอนนั้นเองเราก็ต้องการเข้ามาช่วยเก็บคะแนนบัญชีรายชื่อให้กับพรรคอนาคตใหม่อันนี้พูดตรงๆนะแต่ว่าพอเราได้ลงหาเสียง
อืม
ชนะการเลือกตั้งมาได้นะครับมันก็เลยทำให้เรามาสู่จุดนี้ได้ครับ
ค่ะอดีตหัวหน้าพรรคทั้งคุณธนาธรแล้วก็คุณพิธามีคำแนะนำอะไรที่ส่งต่อมาถึงคุณเท้งไหมคะ
อืม
ครับก็ทุกท่านก็ให้กำลังจิตกำลังใจครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อย่างคุณธนาธรก็บอกว่าผมต้องพัฒนาตัวเองขึ้นนะทำงานให้หนักขึ้นนะฮะก็รับทราบเลยตั้งแต่ตอนที่ได้มีการมีโอกาสได้หารือกันก็พอจะคาดเดาได้คิดแอบคิดในใจล่วงหน้าว่าคุณธนาธรต้องพูดอย่างนี้แน่นอนเพราะเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมากส่วนพี่ทิมก็ให้ข้อคิดครับพี่ทิมเขาก็บอกว่าการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งมารับบทบาทเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยบางทีอาจจะถ้ามีอะไรที่รู้สึกกดดันเนี่ยก่อนนอนทุกคืนก็จะเขียนอะไรระบายออกไปแล้วก็ลืมมันทิ้งนะแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำ
อื ม
เป็นเคล็ดลับ
อันนี้ก็เป็น ใช่ครับเป็นเคล็ดลับ
ครับ
มีเขียนบ้างหรือยังคะ3 วันที่ผ่านมา ถ้ามีเขียนแล้วแสดงว่ากดดันนะ
ทีนี้คือนิดนึงครับต้องขออนุญาตถามเรื่องของการรับแรงกระแทก
ค่ะ
ก้าวขึ้นมาตอนนี้แล้วแน่นอนว่าตัวคุณเท้งเองก็ยังมีเรื่องของ 44 รายชื่อที่ค้างอยู่ในปปช.อีกนะครับหลายคนก็มองว่าตอนนี้มันก็ยังมีความพยายามที่จะพุ่งเป้ามาทั้งต่อพรรคทั้งต่อตัวคุณเท้งเองตอนนี้รับมือนะครับกับแรงกระแทกอย่างนี้ว่ายังไงมีการวางแผนล่วงหน้าไว้บ้างไหมครับเพราะว่าเรื่องนี้หลายคนก็จับตาหลายคนเป็นห่วงเลยต้องใช้คำนี้เพิ่งก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็ยังมีเรื่องที่ค้างรออยู่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ด้วย
อืม แล้วไม่ใช่แค่ชื่อคุณเท้งอ่ะคุณไหมคุณพิธาก็ยังมีทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ตัวตึงๆของพรรคทั้งนั้นเลยครับ
เรื่องนี้จริงๆในทีมกฎหมายของพรรคก็มีการ เตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็กระบวนการภายในของพวกเราเองเนี่ยมีการประชุมเรื่องนี้กันหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ มีการตั้งทีมกฎหมายนะครับขึ้นมาเพื่อที่พูดง่ายก็คือดูว่าคือทุกอย่างเวลาเราที่จะเข้าไปชี้แจงต่อปปช.เนี่ยต้องยืนพื้นฐานข้อแรกก่อนว่ายืนพื้นฐานเป็นข้อเท็จจริงนะอันนี้ต้องแน่ชัดที่สุดว่ายืนพื้นฐานเป็นข้อเท็จจริงนะครับอย่างที่สองก็คือเราต้องแสดงเจตนาในการแก้ไขนะครับเรื่องของเรื่องนี้ที่ถูกยื่นร้องไปเนี่ยว่าเรามีเจตนาอย่างไรนะฮะเราไม่ได้มีเจตนาแบบที่เราถูกกล่าวหานะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นสาระสำคัญที่ผมเชื่อนะครับว่าคดีนี้ไม่ได้มีความน่าเป็นห่วงเพราะว่า มันไม่ได้ถูกเหมาเข่งเนาะนะมันก็ต้องว่าเป็นเคส by เคสว่าองค์ประกอบของพฤติกรรมแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ในระบบศาลยุติธรรมด้วยนะครับไม่ได้เป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นศาลการเมือง
เป็นศาลฎีกาแล้วก็เดี๋ยวจะมีการไต่สวนเปิดทีละคนด้วยนะคะ
ฮะ ครับ มีความมั่นใจมากโดยส่วนตัวก่อนเพราะว่าเมื่อกี้คุณเท้งบอกว่ามันก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมส่วนบุคคลในช่วงที่ผ่านมาด้วยว่ามันไปเกี่ยวกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนโดยส่วนตัวค่อนข้างมั่นใจไหมครับ
หมายถึงถ้าตัวเรื่องของตัวคุณเท้งเองใช่ไหมคะ
ตัวคุณเท้งเองเนี่ยครับ
ครับคือโดยส่วนตัวของผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าถ้าอิงตามแนวคำวินิจฉัยก่อนๆเนี่ยก็จะมีเรื่องขององค์ประกอบหลายๆอย่างอย่างเช่นการที่ออกไปประกันตัวนะครับม็อบการที่ออกไปชุมนุมที่การที่มีการติดสติกเกอร์การที่มียื่นร่างกฎหมายต่างๆเนี่ยตัวผมเองไม่ได้มีครบทุกองค์ประกอบนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของรูปคดีนี้เนี่ยก็อาจจะมีเคยมีที่ไป
ใช่
ตั้งครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ ยื่นร่างแก้ไขเหมือนเซ็นลงลายเซ็นในยื่นร่างแก้ไขกฎหมายเพื่อนๆนะส่วนก็
ลงชื่อ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ครบทุกองค์ประกอบแต่ว่ามีบ้างบางอย่างงั้นเดี๋ยวต้องไปรอดูว่าในท้ายที่สุดแล้วเวลาที่เขาเรียกไปแล้วก็ให้ปากคำทีละคนสุดท้ายแล้วเป็นยังไงครับ
ว่าจะเป็นยังไง ค่ะขอถามอีกเรื่องนึงพอดีเมื่อวานมีประเด็นเรื่องของพรรคประชาชนกับกกต.มาขอคำยืนยันจากคุณเท้งนิดนึงค่ะสรุปแล้วพรรคประชาชนก็ดำเนินการทุกอย่างไปตามกฎระเบียบของกกต.ถูกต้องทุกอย่างใช่ไหมคะ
มีสาขาครบทุกภาคแหละครับเพียงแต่ว่าเว็บไซต์กกต.อาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะจริงๆเรื่องนี้ผมว่าข่าวน่าจะค่อนข้างเป็นที่สุดสรุปได้แล้วเพราะว่าทางเลขากกต.เองก็ออกมายืนยันนะ
แล้ว
ครับ
ชัดเจนต่อ
ครับหลังจากนี้เดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็จะทำงานให้หนักมากยิ่งขึ้นส่วนตัวจากความรู้ความสามารถนะครับไม่มีใครตั้งข้อสงสัยในตัวของคุณณัฐพงษ์อยู่แล้วแต่อยากผลักดันนโยบายอะไรให้เป็นรูปธรรมที่สุดในยุคของเราณตอนนี้ในช่วงเวลาที่ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ครับ
ผมคิดว่าโชคดีที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองนะฮะที่ตรงกับบริบทตัวผมเองที่ผมเชื่อมั่นในนโยบายเรื่องนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือนโยบายเรื่องการกระจายอำนาจที่ผ่านมาในเวลาพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจ อาจจะยังเข้าถึงประชาชนยากนิดหนึ่งนะเวลาพูดถึงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่กับโครงสร้างอำนาจรัฐเรื่องงบประมาณรวมศูนย์ต่างๆเนี่ยบางทีประชาชนทั่วไปเนี่ยอาจจะฟังแล้วยังอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องโครงสร้างอำนาจรัฐโครงสร้างงบประมาณเนี่ยครับเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนโดยตรงนะฮะและผมคิดว่ามันจังหวะพอเหมาะพอดีกับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองณตอนนี้เพราะว่าเรากำลังจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งระดับอบจ.ระดับเทศบาลระดับอบต.นะฮะผมคิดว่าเป็นเวทีที่สำคัญที่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยแน่นอนที่สุดต้องลงไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งให้กับลูกพรรคให้กับผู้สมัครทุกคนในนามพรรคประชาชนก็จะเป็นเวทีที่ผมได้สื่อสารนโยบายที่ผมเชื่อโดยส่วนตัวเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ครับ ครับก็คือต้องมีการแก้ไขกฎหมายนะครับบางมาตราเพื่อให้อำนาจท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้นอันนี้ถูกต้องไหมครับ
เรื่องของการกระจายอำนาจ
ที่พยายามจะผลักดัน
ใช่ครับ ให้อำนาจงานเงินคนอยู่ใกล้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากที่สุดครับเงินภาษีที่เราจ่ายไปทุกบาททุกสตางค์เนี่ยให้คนในเทศบาลให้คนในจังหวัดนะครับมีส่วนร่วมในการตัดสินใจให้ผู้บริหารสูงสุดในจังหวัดมาจากการเลือกตั้งของเราไม่ได้มาจากการแต่งตั้งที่มาจากกรุงเทพมหานคร
ค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักๆของทางก้าวไกลมาก่อนอยู่แล้วแล้วคุณพิธาเมื่อวานบอกคุณเท้งนี่คือ
ก้าวไกล ครับ
AI ทางการเมืองเลยนะ
เออมัน define หน่อยครับ
<laughs> AI การเมือง
AI ทางการเมืองคืออะไรคนอื่นพูดถึงเราแบบนี้มันเพราะอะไรเพราะว่าเราเก่งหลังบ้าน
<laughs> ด้านไอที
เพราะดูเรื่องของ
คราว
cloud เรื่องของ Data เรื่อง Service ต่างๆมาก่อนหรือเปล่าเพราะอะไรทำไมเราชอบฉายานี้ไหม AI การเมือง
ก็ยินดีรับฉายาที่คุณพิธาตั้งให้
ครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่า ทำงานด้านสายดิจิตอลมาโดยตลอดด้วยฮะก็อาจจะได้รับฉายานี้มาเพราะเหตุผลนั้น
ค่ะอันนี้ฉายาใช่ไหมคะเห็นช่วงเนี่ยวันสองวันมีคนแซวเขาบอกว่าอะไรนะเท้งเอาตายแน่
อืม เออดูโหดดูโหดมากเลยอ่ะ
เท้งเอาตายแน่
ครับ
อันนี้ขยายความได้ไหมคะแต่เขาบอกว่าคือต้องคนจะมาคุยกับคุณเท้งเนี่ยต้องแม่นเรื่องข้อมูลมากเลย
อืม
ครับก็ได้รับการตั้งฉายาจากบรรดานักร้องนะครับซึ่งเขาก็คงเชื่อมั่นในแบรนด์นะครับของอดีตพรรคก้าวไกลโดยที่กรรมาธิการติดตามงบเนี่ย
อ๋อจากนักร้องเหรอคะสรุป
คุณศรีสุวรรณครับ
อ๋
อ๋อ
คุณจิกดอกจิก
อ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคอ่ะเชิญต่อค่ะ
ก็ ครับตอนนั้นมีประเด็นเรื่องที่ไปคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมฝนหลวงครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
พูดง่ายคือเขาบอกว่าเนี่ย ทำตามอย่างที่เขาว่าเนี่ยจะเอาเรื่องเข้ากรรมาธิการติดตามงบซึ่งผมเป็นประธาน
อืม
ถ้าคุณไม่ยอมทำตามที่เขาบอกเนี่ยไอ้ก็ตายแน่นั่นคือที่มา
อ๋
อ๋อ
ที่ไป
อฮะ
เข้าใจแล้วเป็นประธานกรรมาธิการ
มีคนแอบอ้างเพราะว่าเป็นประธานกรรมาธิการชุดนั้นอ่าฮะ
เออ
เข้าใจแล้วว่าแสดงว่าเป็นคนที่ต้องละเอียดมากแล้วไล่บี้คนเก่งพอสมควรทีนี้อีกหนึ่งคำถามสำคัญที่ต้องขออนุญาตถามนะครับเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงและหลายคนก็ตั้งคำถามว่าแม้ว่าจะปรับมาเป็นพรรคประชาชนแล้วแต่เอ๊ะทำไมตัดสินใจไม่ลดเพดานเรื่องของความพยายามในการแก้ไขมาตรา112หรือหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะพักไว้ก่อนไหมไม่อย่างนั้นเนี่ยมันยังเพิ่งสดๆร้อนๆแผลมันยังสดอยู่เลยมันจะเดินตามเส้นทางเดิมหรือเปล่าเรื่องนี้คุณเท้งอยากชี้แจงยังไงครับ
เออเท้งเอาตายแน่
เรื่องนี้ผมเองก็ได้รับฟังจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนอดีตพรรคก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนตลอด2วันนะที่ได้มีโอกาสลงพื้นที่เนี่ยผมต้องขออนุญาตใช้เวทีนี้นะครับในการชี้แจงคำพูดให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นคือผมคิดว่าคำว่าไม่ลดเพดาน
ครับ
ว่าต้องยอมรับก่อนว่ากฎหมายฉบับนี้มีปัญหา
อืม
นะครับพอมีปัญหาเรารู้ว่ามีเนี่ยเราต้องมาคิดอย่างรอบคอบว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างนั้นยังไงนะครับเดินทางในการแก้ไขต่อยังไงซึ่งแน่นอนที่สุดมันก็ต้องไปดูตามแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญล่าสุดที่ออกมาด้วยนะครับแน่นอนที่สุดว่าอยากยืนยันว่าเราไม่ได้ทำอะไรแบบมุทะลุนะครับหรือทำทุกอย่างแบบเดิมซึ่งหลายคนก็จะบอกว่าถ้าทำแบบเดิมเดี๋ยวก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิม
ครับ
นะครับอันนี้ก็อยากสื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับแต่ว่าพูดในอีกมุมหนึ่งก็คือผมคิดว่าเรื่องนี้ก็จำเป็นที่จะต้องสื่อสารจะสื่อสารยังไงให้พอดีนะครับถ้าเราไม่พูดเลยเนี่ยผมก็คิดว่าบาง
ครับ
มันก็จะเป็นการทำลายศรัทธาของผู้สนับสนุนของพรรคอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ
อืม ครับก็ปรับแต่วิธีการอืม
เรื่องวิธีการก็คืออีกเรื่องหนึ่งถูกไหมคะก็เดี๋ยวคงจะต้องว่ากันต่อ
ครับ
ทีนี้ ถามถึงภารกิจแรกดีกว่าในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยค่ะภารกิจแรกสำคัญที่ต้องทำให้ สำเร็จให้ได้คืออะไรคะคุณเท้งคะ
ผมคิดว่าอย่างแรกที่สุดเวทีที่ใกล้ที่สุดก็คือการเอาชนะในเวทีหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดราชบุรีนะฮะภารกิจต่อไปใกล้ๆกันเลยติดๆกันเลยก็คือการเลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกเขต1แทนคุณปฏิพัฒน์นะครับแล้วก็ภารกิจต่อจากนี้เนี่ยผมคิดว่าที่ต้องทำคู่ขนานกันนอกจากการหาเสียงเลือกตั้งก็คือการปรับโครงสร้างการบริหารภายในพรรคนะครับแล้วก็เรื่องของการที่เตรียมตัวนะครับเตรียมความพร้อมในการมุ่งสู่การเลือกตั้งปี 70 อันนั้นก็จะเป็นงานระยะยาวมากขึ้นครับ
ครับ
เรื่องเลือกตั้งเราเข้าใจแล้วล่ะเราเห็นภาพการลงพื้นที่เยอะแล้วนะคะทีนี้การปรับโครงสร้างบริหารในพรรคอันนี้พอจะบอก
อืม มันจะต่างจากเดิมยังไงครับเพราะว่าเท่าที่รู้เนี่ยจำนวนของกรรมการลดลงไปเยอะเลย <laughs> ลดลงไปเยอะเลยแต่ปรับยังไงครับ
คร่าวๆได้ไหมคะ กรรมการบริหารเหลือ 5 มินิมัม
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแผนงานของเรานะฮะเราตั้งใจว่า ประมาณ ภายในปลายเดือนหน้านะครับน่าจะประมาณวันที่ 20 กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีการใหญ่ของพรรคอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปรับโครงสร้างการทำงานของพรรคทั้งหมดนะครับโดยในขณะนี้ช่วงเวลาจากวันนี้จนถึงวันนั้นเนี่ยครับประมาณ1เดือนเนี่ยเราคิดว่าจะมีการหารือภายในพรรคเพื่อดูว่า1กรรมการบริหาร5คนที่ต้องตั้งเป็นขั้นต่ำตามกฎหมายเนี่ยจะมีการปรับไหมนะครับมีสสท่านใดมีทีมงาน อยากจะเข้ามาอยู่ใน การคณะกรรมการบริหารหรือเปล่าซึ่งแน่นอนที่สุดเรื่องนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงแลกเปลี่ยนเพราะว่าจากประสบการณ์เราที่ผ่านมามันก็มีความเสี่ยงทางด้านการถูกประหารชีวิตทางการเมืองถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียกันเพิ่มขึ้นนะฮะอันนั้นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งถ้าไม่ได้เป็นโครงสร้างคณะกรรมการบริหารเองเนี่ยมันจะมีโครงสร้างภายในพรรคอะไรเยอะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานจังหวัดนะฮะทีมงานของสสต่างๆสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดที่ต่างออกไประหว่างพรรคประชาชนกับพรรคก้าวไกลในอดีตเนี่ยก็คือเรื่องการแบ่งบทบาทหน้าที่ระหว่างหัวหน้าพรรคที่ทำงานหน้าบ้านนะครับกับเลขาธิการพรรคก็คือคุณสราย
ครับ
ที่ทำงานหลังบ้านเป็นเสาหลักให้กับอนาคตใหม่ก้าวไกลมาโดยตลอดนะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เริ่มทำให้เห็นภาพแล้วว่าข้อแตกต่างอะไรที่จะมีอะไรที่จะต่างออกไปบ้างครับ
ระหว่างหัวหน้ากับเลขาพรรคในยุคของพรรคประชาชนใช่ไหมคะทีนี้ขอถามที่ยอดบริจาคโอ้ดูจะเกินเป้าไปเยอะเลยยอดตอนนี้อัปเดตล่าสุดเท่าไหร่แล้วคะ
อืม ครับ
ตื่นเช้ามายอมรับข้อเท็จจริงผมยังไม่ได้เช็คเลยครับแต่เมื่อคืน
ไม่ใช่
เมื่อคืนนี้ 20เห็น20ประมาณ23ล้านไปแล้วใช่ไหม22
เนี่ยเห็น 22 ล้าน
ครับ
23ล้านทีนี้ขอถามนิดนึงคุณเท้งเห็นว่าในส่วนของพรรคประชาชนก็มีกราฟิกให้ดูด้วยว่าใช้จ่ายอะไรไปบ้างหลายคนก็เพิ่งจะรู้นะคะว่าพรรคการเมืองเนี่ยใช้เงินเยอะมากเหมือนกันนะเดือนหนึ่งตั้ง 8-9 ล้านเลยถูกไหมคะก็คือจะใช้เงินบริจาคตรงนี้แหละในการบริหารจัดการ
ครับ
ฮะยัง
ครับ ก็ผมคิดว่า ให้ประชาชนได้เห็นภาพนะครับว่านอกเหนือจากยอดบริจาคที่เข้ามาเนี่ย มันแปลงเป็นสิ่งที่พรรคประชาชนเอาไปทำอะไรได้บ้างก็คือเป็นค่าใช้จ่ายประจำเป็นเงินเดือนของพนักงานต่างๆเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งต่างๆเราก็เลยทำเป็นกราฟิกให้เข้าใจง่ายเพื่อทำให้คนรู้สึกว่าจ่ายเงินบริจาคให้กับพรรคการเมืองเนี้ยนะครับเงินของคุณจะถูกใช้อย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์
ค่ะแต่ทีเนี้ย
นะครับแล้วนอกเหนือจากการ ครับผม
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับนอกเหนือจาก ครับ แล้วเนี่ยผมคิดว่าอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะเชิญชวนให้มีการสมัครสมาชิกพรรคกันมากขึ้นด้วยนะครับที่เราตั้งเป้าไว้100,000เนี่ยก็เพราะว่าก่อนที่พรรคก้าวไกลจะถูกยุบนะครับตอนนั้นเนี่ยเราก็มียอดสมาชิกประมาณ 100,000 คนพอดีเราทำแคมเปญนี้ขึ้นเพื่อที่จะบอกว่าเราไปต่ออย่างมั่นคงแล้วก็ไปต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งเป้าไว้ 100,000 คนว่าไม่ว่าวันนี้เราจะอยู่ในฐานะพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนก็ตามแต่เนี่ยยอดสมาชิกยอดรับบริจาคโครงสร้างทำงานของพรรคทั้งหมดเราสามารถเดินหน้าไปอย่างได้ไม่สะดุดครับ
ค่ะขออนุญาตถามคำถามอันนี้นิดนึงเพราะว่าพอเห็นตัวเลขแล้วก็คือสนใจนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าเงินค่าใช้จ่ายที่
ครับ
fix ว่าเดือนหนึ่งสมมุตินะคะสมมุติ9ล้าน แล้วถ้าสมมุติถึงจุดหนึ่งที่บางเดือนอะเงินไม่พออะไม่ถึงยอดไปถึง9ล้าน
ยอดบริจาคไม่พอ
ยอดบริจาคไม่พอแล้วค่าใช้จ่ายมันมีอะค่ะจะต้องทำยังไงคะคุณเท้ง
ครับที่ผ่านมาก็อยู่ในการบริหารจัดการได้โดยตลอดนะครับแล้วก็อันนี้เราอาจจะเห็นว่า23 ล้านเนี่ยเห็นหลอดขึ้นประมาณ4 เดือนแล้วหลังจากนั้นจะทำยังไงหรืออะไรเงี้ยครับอันนี้ต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงที่ผ่านมาเองเนี่ยสสของพรรคเองก็จะมีการบริจาคสมทบเข้ามาให้กับพรรคทุกเดือนผมขออนุญาตไม่บอกตัวเลขนะครับแต่ว่าก็จะบอกเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าไม่ใช่ลำพังแค่ยอดบริจาคของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเท่านั้นครับสสของพรรคเองนะครับทุกคนนะครับหลังจากเข้ามารับตำแหน่งได้รับเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะต้องมีการให้เงินส่วนหนึ่งกลับมาให้กับพรรคเพื่อเอามาสนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายประจำให้กับพรรค
โอ้โห
ครับ
โอ้
เราไม่ได้มี
เงินเดือน
143คน
ครับแต่เงินเดือนสสมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าพูดกันจริงๆแล้วยังต้องบริจาคกลับเข้ามาให้ในพรรคอีกเพื่อช่วยเหลือดูแลพนักงานถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่คนฟังแบบนี้เผลอๆยอดเยอะขึ้นค่ะ
เห็นแล้วช่วยเห็นแล้วช่วยบริจาคเพิ่มขึ้นอีกฮะทีนี้หลายคนตั้งคำถามแล้วอยากเห็นนะครับคุณเท้งลงพื้นที่กับคุณทิมเอาละเข้าใจแน่นอนคุณพิธาอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนอะไรแล้วเป็นประชาชนคนหนึ่งเป็นแค่ผู้ช่วยหาเสียงวางตารางกันไว้หรือยังครับว่าจะลงพื้นที่พร้อมกันเมื่อไหร่เพราะคิดว่าคงไปที่ราชบุรีแน่นอนน่าจะเห็นภายในสัปดาห์นี้ด้วยมั้ง
ครับก็ตอนนี้กำลังหารือกับทีมงานนะครับกำลังปรับตารางอยู่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่า ชีวิตค่อนข้างเปลี่ยนตารางชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าก็จะได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนเยอะอันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นตารางผมนะตอนนี้จะค่อนข้างออกสื่อเยอะพอสมควรทีนี้ถ้าโดยตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ก็พยายามให้โจทย์กับทีมงานไปนะครับทางผู้ช่วยเองทางกองโฆษกเองว่า ผมอยากจะให้ความสำคัญกับการลงพื้นที่เป็นหลักนะก็พยายามปรับตารางกันอยู่นะฮะก็คิดว่าอะไรที่สามารถไปลงพื้นที่ได้แล้วก็สัมภาษณ์ออนไลน์ได้ ออนไลน์มาจากราชบุรีได้เนี่ยอันนี้ผมก็ยินดีรับนะก็คือไปลงพื้นที่ด้วยออกสื่อด้วยนะครับแต่ว่าถ้าต้องเป็นงานออกสื่อที่ต้องมาที่สตูดิโอที่กรุงเทพมหานครเนี่ยอันนี้ก็ขอนำเรียนว่าอาจจะมีการ ปรับนิดนึงนะครับอยากจะให้น้ำหนักกับการหาเสียงเลือกตั้งมากกว่านะก็เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกนิดนึงว่า
ค่ะ
ต่างยังไง
ค่ะของคุณวิภูนี่ถามเรื่องทีมเท้งใช่ไหมคะ 2 ทอทีนี้เขาถามว่าจะมีภาพ3
ครับ อ่า
ทอเลยไหมคะ
โอ้สามทอเลย
ตอนทีมเท้ง3 ทอเลยได้ไหมเพราะว่าก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงไง
ครับ ฮะ จับโฟกัสกันไม่ถูกเลยทีเดียว
แต่ว่าอาจจะได้น้ำหนักหรือเปล่าคะเอาเราไม่รู้นะมันเป็นไปได้ไหมคะที่จะมีภาพนั้น
อ่าอ่าอ่า ฮะ
คิดว่าก็เป็นไปได้ครับโดยกฎหมายถึงแม้ทั้งคุณธนาธรคุณพิธาถูกตัดสิทธิทางการเมืองแต่ในฐานะพลเมือง ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงเขายังตามกฎหมาย
ครับ
100% ก็เป็นแคมเปญที่น่าสนใจครับเดี๋ยวรับไปหารือครับสั่งทอครับลงพื้นที่
โอ้โห
อ๋อ
หาเสียง
ขึ้นลองขึ้นเวทีทีเดียวสามทอนี่น่าจะ
โอ้โหดู
powerful ทีเดียว
ภาพเต็มสื่อแน่นอนนะคะแล้ววันนี้เห็นว่าก็วันหยุดก็มีภารกิจด้วยใช่ไหมคะคุณเท้ง
ครับ เอาวันแม่ไม่ได้พักเหรอครับ
<laughs> ก็ยังไม่ได้พักครับตอนนี้คิวที่มีลงไว้แล้วก็จะมี ออกสื่ออีกสองเจ้านะครับในวันนี้ก็
อ๋อ
แต่ยังไงก็ตาม ตารางลงพื้นที่ผมก็ยังถามทีมงานอยู่เหมือนกันว่าถ้ามีเนี่ยพอดีช่วงออกสื่อคือช่วงเย็นๆช่วงกลางคืนถ้าช่วงเช้าเนี่ยตารางลงพื้นที่ว่างเนี่ยผมก็สามารถวิ่งไปกลับได้ก็กำลังหารือกับทีมงานอยู่ครับ
ครับ ต้องทำงานหนักเหมือนที่คุณธนาธรบอกจริงๆอ่ะสุดท้ายอยากฝากอะไรไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน เอาคนเชียร์เราก่อนและคนไม่เชียร์เราคุณเท้งอยากฝากอะไรครับในฐานะผู้นำคนใหม่
ครับก็ในฐานะ หัวหน้าพรรคประชาชนนะครับท่านที่เคยเป็นผู้สนับสนุนนะครับตั้งแต่อดีตอนาคตใหม่ก้าวไกลจนมาถึงเป็นพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านมีความเชื่อมั่นนะครับอย่าสั่นคลอนนะครับแล้วก็เดินไปต่อด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับในส่วนของประชาชนท่านใดนะครับที่อาจจะยังไม่ได้เข้าอกเข้าใจนะครับถึง เจตจำนงนะครับความตั้งใจของพวกเราที่เข้ามาทำงานการเมืองอาจจะได้รับข่าวสารบางอย่างแล้วท่านมีความกังวลใจไปบ้างนะก็อยากให้ทุกท่านเปิดใจรับฟังนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนในวันนี้เนี่ยก็จะพยายามลงไปทำความเข้าอกเข้าใจกับทุกท่านเข้าถึงทุกท่านให้มากที่สุดแล้วก็มีอะไรเนี่ย ยินดีแลกเปลี่ยนนะครับและฟังความคิดเห็นกันอยากจะให้ทุกท่านเชื่อครับว่าพวกเราเข้ามามีความตั้งใจอย่างเดียวก็คือตั้งใจเข้ามาทำงานการเมืองให้ดีขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาประเทศให้เจริญขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ดีขึ้นครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเท้งมากเลยที่เข้าสายซูมกับเราวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะและเดี๋ยวสัมภาษณ์รอบหน้าถ้ามีโอกาสแน่นอนว่าเรื่องการบ้านการเมืองแต่ว่าคงจะถามด้วยว่าได้เขียนอะไรระบายก่อนนอนไว้บ้างหรือเปล่า <laughs> แล้วเอามาแชร์ได้ไหม
ครับ
ถ้าเขียนนี่แปลว่ากดดันนะ
เขาอาจจะปล่อยไปแล้วไงเขียนแล้วลืมไปแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
ได้ครับอ่ะสู้ๆครับขอบพระคุณสำหรับเช้าวันนี้ครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะคุณเท้งค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเท้ง ณัฐพงษ์ครับขอบคุณครับ